สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำโจ๊กจากข้าวสุกแบบง่ายๆเลยนะครับ อุปกรณ์และวัตถุดิบต่างๆ ตามที่ผมได้ถ่ายไว้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับนำข้าวสุก มาตำครับ เราก็มาตำตำตำเรื่อยนะครับ ตำจนมันละเอียดครับ พอละเอียดได้ที่ก็นำใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยครับ จากนั้นเราเทน้ำลงหม้อที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ต่อไปนำคนอร์มาใส่ครับ รอจนน้ำเดือดครับ หลังจากนั้นนำข้าวที่ตำไว้มาใส่หม้อครับ นำทัพพีมาบี้ข้าวให้ละเอียดครับ กวนจนเข้ากับน้ำครับ รอจนโจ๊กเดือดครับ จากนั้นนำหมูเด้งมาใส่ครับ รอหมูเด้งสุกครับ แล้วนำใส่ภาชนะครับ เพื่อตกแต่งใส่ใบขึ้นฉ่ายโรยหน้า หลังจากนั้นนำพริกไทยมาโรยหน้าอีกทีครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ